เชียงแสนกับอู่ทองคุณพจน์ว่าอะไรหายากกว่ากันครับ
พี่ฟังผมให้ดีนะ พี่ฟังผมให้ดีนะ ฟังผมให้ดี พี่เชื่อไหม ถ้าพี่เวลาไปหาพระหรือไปเช่าพระอ่ะ นี่ไอ้นี่หน้ามันออกลิงไซเลยดูดิตามันสงสัย มันมีความสงสัย มันอยู่ที่บุญของพี่ ถ้าผมบอกว่าเชียงแสนหายากกว่า บางทีนะเราไปดูแลลูกค้าเราไปเช่าบ้านลูกค้า บางทีเจอเชียงแสน3 วันซ้อนก็มี เห็นไหมวันนั้นบอกสมมุติว่าอู่ทองหายากกว่าสุโขทัยหายากกว่าบางทีมีลูกค้านำมาให้เช่า2 วันซ้อนก็มี ผมว่ามันอยู่ที่ดวงดาว วงโคจรของบุญพี่ นะสำหรับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับนะ เหมือนว่าคนเปิดบ้านเขียวอะนะ จะต้องหมั่นทำบุญเยอะๆ <laughs> นะ มันอยู่ที่วงโคจรของเรานะครับว่าเราอะสมพงษ์หรือว่าสำหรับผมผมคิดอย่างนั้นนะสำหรับผมผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่ได้แบบว่า ไม่คิดแบบ นั่นน่ะอะไรหายากถ้าบุญเราถึง นะเราดูเป็นเราก็มีโอกาสนั้นน่ะนะครับเราก็สร้างโอกาสนั้นขึ้นมาได้นะครับความคิดของผมนะ หายากทั้งคู่แหละนะครับ